เฮ้วันใหม่ เฮ้ ทำอะไรมา
หนุ่มๆบ้านฉัตรบริรักษ์เรียกว่าเสิร์ฟความน่ารักให้ชาวเน็ต แล้วก็แฟนคลับได้เห็นกันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ หลายๆโมเมนต์เลยนะคะ ทั้งโมเมนต์น้ำตาซึม รวมถึงโมเมนต์ที่แฮปปี้ แล้วก็โมเมนต์ที่เราเห็นแล้วเนี่ยก็ยิ้มตามไปด้วยค่ะ และก็อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ชาวเน็ตเห็นแล้วน้ำตาซึมนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ หนุ่มบอยปกรณ์ก็ทำหน้าที่แทนคุณแม่งามทิพย์พาน้องวันใหม่ไปดูคอนเสิร์ต และในคอนเสิร์ตนะคะก็ยังมีโมเมนต์ฮิวใจ เมื่อพี่บอยโกสิยพงษ์ค่ะ เดินเข้ามากอดปลอบตนแล้วก็น้องวันใหม่ ระหว่างที่เล่นคอนเสิร์ต โดยบอยปกรณ์นะคะก็เปิดใจถึงโมเมนต์ที่เกิดขึ้นบอกว่าตอนนี้มีหน้าที่ใหม่ที่เราต้องจัดการในเรื่องของบ้านต่างๆ คือในบ้านหลังเดียวเนี่ยมีเรื่องราวให้ทำเยอะแยะไปหมด ทั้งเรื่องการจัดการดูแลบ้าน ดูแลเรื่องบัญชี ดูแลคนดูแลเรื่องทีมงานนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่เขาชอบทำอะไรพวกนี้ ตอนนี้ก็คือมีพวกบอยหน่องภัทร์เนี่ยแหละที่ต้องมารับหน้าที่ตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็ต้องแบ่งงานกัน และหน้าที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือให้ความสำคัญในหน้าที่การดูแลวันใหม่ค่ะ บอกเลยว่าพี่ชายแต่ละคนนะคะ ก็สานต่อสิ่งที่คุณแม่เนี่ยทำเอาไว้ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง สานต่อหมดทุกอย่างจริงๆ มาดูทางฝั่งของน้องชายคนเล็กนะคะ อย่างภัทร์ ฉัตรบริรักษ์ค่ะ งานนี้นะคะล่าสุดเจ้าตัวได้มีการเปิดใจกับทางบันเทิงไทยรัฐ ถึงเรื่องราวของคุณแม่งามทิพย์ค่ะที่เพิ่งจากไป ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ามีฝันถึงบ้างนะคะแต่คุณแม่ก็ไม่ได้มาแบบสะเทือนใจ มาแบบแวบๆมาให้จำได้ ทุกวันนี้เวลาเดินเข้าเดินออกจากบ้าน ก็จะมีรูปแม่อยู่ข้างประตู เวลาเข้าบ้านก็จะบอกว่าแม่กลับมาแล้วนะ เวลาจะออกไปก็บอกว่าแม่ไปทำงานแล้วนะ จะทำแบบนี้เป็นประจำค่ะ และที่อยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอบคุณทุกคนที่รักครอบครัวฉัตรบริรักษ์ตัวของภัทร์เองเนี่ยมาอยู่ที่ร้านแว่น บางทีก็มีลูกค้ามาซื้อแว่นเสร็จแล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะ เราก็รู้สึกดีนะ บางทีเราคิดว่างานของคุณแม่ผ่านไปแล้ว ก็ไม่คิดว่าหลายคนจะยังจำเรื่องของคุณแม่ได้ บางคนเดินผ่านหน้าร้าน ภัทร์หันไปสบตา เขาก็บอกว่าเสียใจด้วยนะ ซึ่งภัทร์เองก็บอกนะคะว่ารู้สึกขอบคุณในความรู้สึกแบบนี้มากๆ ไม่คิดว่าเรื่องของคุณแม่จะกลายเป็นเรื่องที่ทุกคนจดจำได้ค่ะ และนี่ก็เป็นความในใจนะคะจากภัทร์เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจภัทร์เนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องราวของหลายๆคนนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่ายังคงคิดถึงคุณแม่งามทิพย์อยู่เสมอเลย และหลายๆคนนะคะก็คงจะรับรู้กันดีอยู่แล้วว่าพี่น้องบ้านนี้นะคะ เขาทั้งรักแล้วก็ผูกพันกันมากๆ นับจากวันที่คุณแม่จากไปจนถึงตอนนี้นะคะ หลายๆคนก็ยังคงคิดถึงคุณแม่กันอยู่ แล้วก็อัปเดตภาพอัปเดตโมเมนต์ความทรงจำผ่านทางโซเชียลให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันด้วยค่ะใครที่เป็นแฟนคลับนะคะหรือว่าติดตามบ้านฉัตรบริรักษ์ก็ส่งกำลังใจค่ะแล้วก็คอย support แต่ละคนกันได้เชื่อว่าหนุ่มๆทั้ง3คนนะคะแล้วก็น้องวันใหม่รับรู้ได้ถึงความห่วงใยของแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ